รถพอไปตรงสุดเขต ก่อสร้างครับก็จะเลี้ยวรถครับตรงป้ายสีส้มตรงนั้นครับแล้วก็เลี้ยวรถกลับมาครับแต่ตอนเลี้ยวรถนี่เราจะตัดออกนะครับ เกลี่ยกลับมาแล้วครับรอบนี้
สุดยอดรถสร้างถนนของประเทศไทย เมื่อคนได้เห็นต้องอึ้งกันสนั่น คนไทยสร้างถนนสี่เลน ด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย สุดยอดอลังการขนาดนี้ สบายดีสบายดีสบายดีครับผมเนาะครับพี่น้องกราบทักทายสบายดี FC ทุกๆท่านก็แล้วกันเนาะครับพี่น้องกลับมาพบมาพ้อ กลับมาอยู่กับช่อง YouTube บ่าวเอิร์กลาวใต้อีกแล้วเนาะครับพี่น้อง ก็คือมื้อนี้ครับพี่น้องเนาะ บ่าวเอิร์กจะพาไปเบิ่ง คนไทยสร้างถนนสี่เลนครับพี่น้องเนาะ โอ้ สุดยอดอีหลีพี่น้องเนาะ ด้วยการสร้างก็คือมีรถครับพี่น้อง รถที่ทันสมัยเนาะ มีรถหลายๆรุ่นครับพี่น้องเนาะ เป็นรถที่ทันสมัยสุดยอดอีหลีครับพี่น้องในการสร้างเนาะ เพิ่นสร้างได้จั่งใดครับพี่น้องเนาะ ถนนสี่เลน ก่อนอื่นก่อนเข้ามาเวิร์กก็ฝากขอขอบคุณเด้อครับพี่น้องที่รับชมเนาะ เดี๋ยวไปรับชมวิดีโอกันก่อนเนาะครับพี่น้อง แล้วจึงมาสรุปนำหลังครับพี่น้องเนาะ ว่าคนไทยเพิ่นจะมีวิธีการสร้างถนนแบบใดครับพี่น้องเนาะ จึงว่าถนนเรียบถนนงามครับพี่น้องเนาะ มีหลายเลนแบบนี้ครับพี่น้อง เห็นแล้วต้องทึ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปกันก่อนเนาะ พร้อมแล้วจึงมาสรุปนำหลังพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งกันเลยครับ Let's go.
การมิกหินนะครับ ดูครับ รอสายด้วงครับ มาแล้วครับ ขับโดยพี่จิ๊บครับคันนี้ ลงเนินมาแล้วครับ โอ้ย แซงทางลงเลยครับ อ๋อ เลี้ยวเข้าปั๊มนะครับ ไปก็เป็นการฝึกหัดเลยครับ อย่าลืมนะครับท่านใดที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วที่ยังไม่กดไลค์กดติดตามให้ทีครับ ติดตามความไม่น่าจะยาวเท่าไหร่ครับเพราะว่าจะเสร็จ ขั้นตอนแล้วเหลือไม่กี่ขั้นตอนแล้ว ช่วงนี้ผมก็ถ่ายแต่รถเครนหน่อยนะครับถ่ายรถเครนนะครับ โฆษณาก็หยุดเข้าตอนนี้ครับเนื่องจาก ยังไม่ได้รับจดหมายในการยืนยันพินนะครับ ก็เลยโฆษณาหยุดไปก่อนครับ รายได้ไม่มีครับตอนนี้ รถบดก็จะต้องบดไปเรื่อยๆเลยครับ บดไปตามลายครับ เกลีย ได้ดึงหินมาอยู่หลายทางเลยนะครับ อันตรายครับ ระวังหิน กลิ้งมาตามใบมีดจะไหลมาจะกลิ้งมาโดนผมได้ครับเราต้อง ดูดีๆครับยืนหาที่ยืนที่ไม่มีหินใหญ่ๆ น้อยนะครับที่ว่าช่อง YouTube ต่างๆที่มาถ่ายเกาะติดสถานการณ์แบบนี้ครับส่วนใหญ่ก็จะยืนห่างๆครับ แต่ของผมนี่ยืนใกล้ชิดกันเลยครับได้ชมกันมันๆครับ ถอยหลังกลับมาแล้วครับ มาดูลูกพญาแลครับ ดูยากครับภาคใต้ไม่ค่อยมีครับกระบะมีเหลี่ยมรถ มีลวดลายแบบนี้ครับ ส่วนใหญ่ครับจะเป็นกระบะสีขาวๆหมดเลยครับภาคใต้ โอ้ น่าว่าจะเช็ค เลยครับ เดินเหยียบไหลครับตรงไหน แล้วแต่สูตรนะครับ ตั้งแต่ไปถ่ายมาสังเกตอะไร คนแล้วครับเวลาการมิกหินสไตล์แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ มาครับรถบดครับ ตอนนี้ครับไม่รู้ถึงขั้นตอนไหนนะครับบางทีผมพูดไม่ค่อยถูกด้วยครับ คล้ายๆกับบดลงไหลทางนะครับ ล็อกไหลเหลือ เหยียบไหลแล้ว ไปดูรถเกณฑ์ดีกว่าครับ เราเก็บเศษหินคลุกที่อยู่ขอบถนนดำนะครับถนนยางมะตอยครับเก็บให้ลงมาอยู่ในพื้นทางหินคลุกข้างล่างครับ ออกมาแล้วครับเมื่อกี้ทรายร่วงครับ กลับโดยนะอุ้ครับ งานขยายไหลทางเป็นถนน4 เลนครับแล้วก็ตรงนี้จะมีเกาะกลางด้วยครับเกาะกลาง ดำเนินการโดยหจก.โชคบัญชาการโยธาครับ วัตถุประสงค์ในการถ่ายทำคลิป ก็เพื่อที่จะให้เห็นการทำงานของเครื่องจักรนะครับที่ได้ทำให้บริษัทเสียหายแต่อย่างใดครับ ถอยตรงไปครับรถบด ตอนนี้ก็เริ่มเกลี่ยหินไล่หินให้มาอยู่ตรงกลางแล้วครับ เสียงจะกระหึ่มนะครับตัว110 140 เมตรครับ ต่อไปจะเป็นรถบด ออกมาแล้ว น่าจะต้องให้รถบดเก็บให้เรียบก่อนนะครับ ให้ทั่วผิวหน้าเลยครับ มาเลยครับ ซาไก SV 520G ครับคันนี้ เป็นรถบด แบบล้อเรียบนะครับ กำลังบดล็อกไหลทางอยู่ครับ ดูให้ล้อ หลังอยู่ตรงไหลทางครับแล้วก็ลูกกลิ้งอยู่ด้านบนครับ มีตรงปลายนี่อยู่ ไม่เรียบอยู่นิดนึงแต่รถเสียจะแต่งอีกทีครับ มาเลยครับ คันนี้เป็นรถบด Z9 140 ครับ เป็นเครื่องยนต์ของแคทเอครับ แรงม้าจะแปรผันตามการทำงานนะครับ ให้แรงม้าอยู่ที่ 170 ถึง 190 แรงม้าครับ 8 เกียร์เดินหน้า 6 เกียร์ถอยหลังครับ ใบมีดกว้าง 14 ฟุต น้ำหนักตีไปเลยครับ 15 ตันครับ น่าจะตากหินคลุกฝั่งนี้ไปตากอีกรอบนะครับ พอดูแล้วมันชื้น เอสโอ เอียงมาแล้ว เอียงมาแล้ว ปิดคัสซีมาอย่างเอียงเลยครับ เดี๋ยวดูรถล้อ รถล้อมาแล้ว เป็นอีซูซุ FR 210 แรงครับ จ้องครับ นี่ไง จ้องมาแล้ว จ้อง
ป้าพี่น้องเนาะ 8 เกียร์เดินหน้าพี่น้อง 6 เกียร์ถอยหลังครับ เป็นรถที่ทันสมัยก็ว่าได้ครับพี่น้องเนาะ สุดยอดอีหลีของคนไทยเพิ่นพี่น้องเนาะ ที่เอามาเฮ็ดเส้นทางหลายๆ เลนครับพี่น้องเนาะ ก็บ่แปลกว่าเป็นหยังถนนออกมาหน้าประเทศไทย หรือว่าถนนเข้าในเมืองประเทศไทย จึงสะดวกสบายครับพี่น้องเนาะ ย้อนว่าเพิ่นมีเครื่องมือที่ทันสมัยครับพี่น้องเนาะ มีรถที่ทันสมัย แล้วก็บวกกับคนที่เก่งเนาะครับพี่น้อง คนไทยนี่เก่งครับพี่น้องเนาะ โอ้ สุดยอดอีหลี สร้างถนนสี่เลนครับพี่น้องเนาะ ถ้าบ่เก่งจริงคือสิเฮ็ดบ่ได้ครับพี่น้องเนาะ ประเทศไทยพัฒนาก้าวไกลอีหลี เครื่องมือก็ทันสมัยครับพี่น้องเนาะ ไอเดียในการเฮ็ดทางออกแบบเพิ่นก็สุดยอดครับพี่น้องเนาะ เรียบเนียนเพียน บ่มีบวกมีขุมนะครับพี่น้องเนาะ บ่แปลกที่ประเทศไทยพัฒนาครับพี่น้อง ย้อนว่ามีเครื่องมือที่ทันสมัย สุดยอดอีหลีครับพี่น้องเนาะ แล้วก็คนขับก็เซียนครับพี่น้องเนาะ ขนาดมีรถครับพี่น้อง รถขับทั้งข้างทั้งหยัง เพิ่นก็ยังสามารถแบบว่าเฮ็ดทางได้ครับพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นคลิปหนึ่งครับพี่น้องเนาะ ที่มีรถทันสมัยเข้ามา คนไทยเอามาประยุกต์ใช้พี่น้อง ในการที่ว่าซ่อมแซมเนาะ หรือว่าเฮ็ดเส้นทางต่างๆ ครับพี่น้องเนาะ ถ้าไล่มาหลุดนาคือสิคักครับพี่น้อง แบบนี้เนาะ เห็นแล้ว โอ้ สุดยอดอีหลี แปดเกียร์เดินหน้า หกเกียร์ถอยหลังครับพี่น้อง รถไถนี่มีแต่สามเบรกเลยพี่น้องเนาะ ถ้าไปเห็นรถอันนี้ โอ้ สุดยอดอีหลีครับพี่น้อง ก็โอเคครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เอาคลิปคนไทยเพิ่นสร้างถนนมาให้เบิ่งครับพี่น้องเนาะ ว่าเพิ่นมีวิธีการแนวใดแนวใดเนาะ ก่อนเพิ่นสิเฮ็ดทางครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิมีเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบใจขอบคุณที่เข้ามารับชมครับพี่น้องเนาะ คลิปของบ่าวเอิกจนจบ ก็ขอขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้อง พ้อกัน EP หน้าเด้อ สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีครับผม พ้อกันใหม่เด้อครับพี่น้อง บ๊ายบาย